สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ พื้นที่ สองไร่ ยี่สิบสี่ ตารางวานะคะทุกท่าน พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ พิกัดอยู่ที่เขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะ ราคา สองล้านสี่แสนบาทนะคะ ด้านหน้าติดถนน สอง เลนค่ะ ห่างจากสี่แยกสระสี่มุมประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ล้อมรั้วแล้วนะคะ มีประตูเข้าออกนะคะทุกท่าน ด้านข้างนะคะก็จะมองเห็นวิวภูเขานะคะ วิวธรรมชาติบรรยากาศดีๆนะคะ อากาศบริสุทธิ์นะคะ ก็มีต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะ อากาศดีมากๆนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปา ใกล้วัดเขาขลุงนะคะ ใกล้โรงเรียนวัดเขาขลุงค่ะ บรรยากาศดีบ้านสวยร่มรื่นนะคะ พิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะ บนเนื้อที่กว้างๆนะคะ สองไร่ ยี่สิบสี่ ตารางวา ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปรับชมกันก่อนได้เลยนะคะทุกท่าน ทำเลดีนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถโทรนัดเพื่อรับชมพื้นที่จริงกันได้เลยนะคะ หรือท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะทุกท่าน ไม่ว่าจะขอดูเขตดูพิกัด หรือว่าสอบถามตรงไหนนะคะ สามารถคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ